ไอ้ กูก็อดน้ำนี่นะ
เออส่งดีมา
อันผมก็จะวางให้หมดเลยยัง
เออวางไปเลยวางไปเลยวาง
เออจบ
จบ เออ
เออโยนดินไปตรงนั้นเลยไม่มีประโยชน์
เสร็จแล้วก็แต่ มาเนี่ยมีประโยชน์ ไว้อุดรู creeper
เออจริง แป๊บนึงนะเราว่านอนก่อนไหมหรืออะไร
ทำไม monster ไม่ยอมเกิดเลยอะ
ไม่ใช่ความผิดผม
ทำไม monster ไม่เกิดวะ
ขอดูอีกครั้งหนึ่งนะ ใช่เราเปิดหมดแล้ว เราขอเก็บของก่อนของ
วันนี้นะฮะเราจะไปดูมอนกันนะฮะ
เกิดอะไรใช่ไหม
ไม่เห็นมีเลยสักตัว เจอแต่แกะ เอ้ยฆ่าแกะดีกว่า
เออ
เผื่อลูกภาพจะไม่พอ เวลาสร้าง เจอแล้วเกิดแล้วเกิดแล้ว แต่มันเกิดน้อยมากเลย เอ้ยอะซอมบี้หวัดดีซอมบี้เดี๋ยวเขาจะเก็บต้นกล้า
ต้นกล้านี่เรามีเยอะมากเลยอะ
นี่ไงเขาเก็บต้นกล้าแล้วก็จะมีแอปเปิลมาด้วย นี่ไงได้แอปเปิลแล้ว แอปเปิลผมเอาไปกินเกือบหมดแล้วเนี่ย
เอ้ยเรายังไม่ได้อาหารอะไรเลยไหนบอกว่าคุณจะแบ่งให้ผม
มาเดี๋ยว ได้เดี๋ยวผมให้มาหาผมสิ
ใจร้ายจังเอ้ยนั่นเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยนั่นมาซอมบี้ไม่ใช่เหรอเออจริง
นั่นไงอะตอมมามีแอปเปิล
เฮ้ยระวังด้านหลังระวังด้านหลัง
อ๋อ มา ซอมแค่ซอมบี้กากๆเอง
กากตรงไหน
จิ๊กจอย เออ
นะ
ไอ้ซอมบี้อีกตัวหนึ่ง Enderman ด้วยโอ้โห
ผมก็เก็บตรง
อะตอมระวังอะตอมระวัง
เฮ้ยแหลกแหลกแหลก มันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหลือหนึ่งแล้วนะ
อ๋อ ตาย
หนึ่งครึ่งแล้ว
อะตอมมาหาเขาดิเขามีแอปเปิลอยู่
เฮ้ย ตายแล้วเฝ้าของให้ด้วย
พอไม่ได้ไม่เจอ ไม่เห็น อยู่ไหนอะของอยู่ไหนวะ
ของเต็มไปหมดเลย
เนี่ยเขาไม่เห็นของอะ
มี spider อยู่มุมอยู่นั่นน่ะ
เอ้ยเจอ creeper อยู่ด้วยอะตอมมาเก็บเอง
โอเคโอเค ช่วยกันหน่อยนะ
เอ้ยมาอะตอมมา
เฮ้ยระวัง creeper อยู่ตรงนั้นคุ้มกันไว้คุ้มกัน creeper อยู่นี่อยู่ด้านหลัง เอาของหายไปไหนหมดล่ะ
นั่นไง
อ๋อที่มี Enderman
เอ้ยอะตอมหยุดก่อนหยุดหยุดหยุดรอเขาคุ้มกันดีไหมเพราะตรงนั้นมันมี creeper อยู่ด้วย
เออดีดีดีเฮ้ยเร็ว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 ดิ
เขาฆ่า creeper ตรงนี้อยู่
เร็ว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 
โอเคเรียบร้อย
เฮ้ยเฮ้ยฆ่า spider ฆ่า spider เร็ว ไอ้มันฆ่าเราอย่างเดียวทำไมมันไม่ฆ่า เอาเท้าโดนเราทำไมเฮ้ยเร็วช่วย คุ้มกันหน่อยเปลี่ยนมัน
ไอ้ช่วยด้วย
เปลี่ยนมัน
ห้ามปิด
เอาขอโทษนะเราขอเก็บของก่อน
โอ้ ย
ของหายไปไหนหมดอะ
เลือดคนเหลือเท่าไหร่
ห้า
เหลือ5ใช่ไหม
ไหนอะของ
นี่ไง อ้าวนี่ไงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อ๋อขอบคุณ
นี่ตรงนู้นตรงนู้นนู้น
เอ้า